สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ทนายที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับก็มีเป็น2ชุดนะคือโด่งดังในด้านโซเชียลนะครับชุดแรกก็เป็น มีคู่หูครับทนาย วันชัยกับทนายอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคู่หูแล้วก็ทำรายการโทรทัศน์แต่ก่อนนั้นมันไม่มีโซเชียลมันไม่มี Facebook มันไม่มี YouTube มันไม่มี TikTok นะครับก็จะออกโทรทัศน์อย่างเดียวคู่หูก็คือ ทนายวันชัยอีกคนหนึ่งชื่อทนายอะไรไม่รู้ นะเขาดังมากๆเลยสองคู่หูนะครับแล้วเขาก็แบบให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย อย่างดีเลยออกโทรทัศน์และตอนหลังก็มาแตกกันนะครับเพราะว่าคนหนึ่ง ก็ไปนิยมชมชอบทางเสื้อเหลืองอีกคนหนึ่งก็นิยมชมชอบทางเสื้อแดง นะแต่ก็คนที่ได้ดิบได้ดีก็คือ ทนายวันชัยครับได้เป็นสวแล้วก็เป็นสวตัวตึงด้วยส่วนท่านอีกคงจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร นะโอเค ในยุคนั้น แล้วก็มีที่ดังก็คือทนายทองเปา ดังมากๆเลยก็ เป็นโอ้โหเป็นระดับใหญ่เลย ทีเดียวครับพอมาระยะ หลังนี่นะครับ เปิดประเด็นก็คือทนาย ชื่ออะไรวะนามสกุลอัจฉริยะเนี่ย ทนายสงกรานต์ มีอัจฉริยะเนี่ยทนายสงกรานต์ก็ดัง มากๆนะครับดังจริงๆแล้วก็มาทนายตั้ม ก็มา นายตั้ม แล้วก็มาคุณอัจฉริยะแต่คุณอัจฉริยะไม่ได้ทนายตอนแรกก็นึกว่าทนายก็ไม่ใช่ แล้วก็จะมี ทนายเดชานี่น่าจะมาที่หลัง นะ แล้วคนหนึ่งที่โด่งดัง มากมาทนายอันนี่มาที่หลังสุดเลยแล้วก็ทนายนู้นโนมิตะนู่นนี่นั่นทนายไพศาลทนายอะไร นะแต่คนที่ดังมาก่อนแล้วก็มีชื่อเสียงมาก่อนแล้วผมก็เป็นแฟนคลับท่านด้วย นั่นก็คือทนายเกิดผลแก้วเกิด นะผมก็ติดตามมาการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายท่านมีมุมมองที่ดีมากเพราะท่านไม่ใช่เกิดมาแล้วก็สบายเลยชีวิตท่านสู้ชีวิตมากแล้วก็เป็นทนายความได้ก็โคตรเก่งบรมมาเก่งเลย ทีเดียวนะครับท่าน มาโด่งดังก็คือ ให้การช่วยเหลือ ตอบปัญหาแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายกับประชาชนในด้านโซเชียลนั่นเป็นทนายยุคแรกๆเลยทีเดียวครับ เขาเกิดปี 2518 นะก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะ เป็นคนอุดร แต่ตอนนี้ไม่ใช่อุดรแล้วนะครับเกิดที่อำเภอศรีบุญเรืองที่อุดรแต่ตอนนี้กลายเป็น หนองบัวลำพูไปแล้วก็คือ เกิดที่อุดรแต่มา โตที่หนองบัวลำพูเพราะว่า แยกมาเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ พ่อตายตั้งแต่อายุ12ปีคิดดู อายุ12ปีแล้วพ่อต้องเสียชีวิต แม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับแล้วก็เลี้ยงกันมา จบแค่ป.6 นั้นเองก็กระสันสั้นเซ็นเข้ามากรุงเทพมากับคุณแม่ แล้วก็พี่ชายมาอยู่กรุงเทพกัน เพราะไม่ได้อยู่ที่อุดรไม่ได้อยู่ที่หนองบัวลำพูแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาเป็นสิ่งที่เป็นงาน ที่ยอดฮิตคนไม่มีความรู้ ก็คือมาเป็นกรรมกรครับ มาเป็น labor เป็นกรรมกร นะ ทนายเกิดผลนี่ก็เป็นกรรมกรอายุ12เป็นกรรมกรแบกอะไรก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไหว ก็เลย ไปอยู่ บริษัทโรงงาน ไม้ขีดไฟเขารับสมัครก็เลยไปสมัครโรงงานไม้ขีดไฟแต่ปรากฏว่าพอไปสมัครแล้วเขาไม่ได้ให้ไปอยู่โรงงานเขาจับใส่ไปเรือตังเกครับเรือประมง โหเรือประมงเนี่ยทำงานหนัก เยี่ยงทาสเลยทีเดียวนะครับไปอยู่ที่นั่นจนต้องหนีออกมา หนีจากเรือประมงก็คือพอเรือประมงเข้าฝั่งก็โดดหนีไป แล้วก็กลับเข้ากรุงเทพอีก คราวนี้ก็ คิดจะเรียนต่อ นะก็คิดว่าถ้าอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแน่เพราะว่าไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนหนังสือก็ไปได้งานอะไรก็ไม่ค่อยดี ก็เลยไปต่อกศน.ครับ แล้วก็เรียนจบ แล้วก็ไปสมัครงาน เป็นพนักงาน กำจัดแมลง นะปรากฏว่าคิดดูดิ ซวยซ้ำซวยซากเลยพ่อตาย ต้องมาใช้ชีวิตในกรุงเทพ โดนรถ10 ล้อผ่าไฟแดงมาชน <laughs> คิดดูดิแล้วก็ต้องบาดเจ็บสาหัสหัวแตกขา หัก นะสลบ แล้วก็บอกว่าครั้งนั้นก็ไม่ได้รับความยุติธรรมไง คนขับ10 ล้อก็มีเถ้าแก่ใช่ปะ ก็มีเส้นสายอ่ะ ก็เป็นเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัดก็ไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทนายเกิดผลมีแรงบันดาลใจว่า กูต้องเรียนหนังสือ กูต้องเป็นนักกฎหมายนะจึงไปลงเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหงแล้วก็ลงเรียนนิติศาสตร์ที่มสธ.ทั้งรามทั้งมสธ.ค่าเทอมถูกมากๆโคตรถูกบรมถูกเลย แล้วก็ เรียนจบครับ4 ปี จบ น่าจะได้2ปริญญาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะได้ทั้งมสธ.ได้ทั้งรามก็จบมานะพอจบมาก็พอดี มันเป็นไอ้นั่นมันก็มีปัญหาช่วงนั้นเศรษฐกิจบ้านเราไอ้ฟองสบู่แตกอะไรทำนองนั้นนะ ก็เลยยังไม่ได้ไปเป็นทนายครับไปขับแท็กซี่ครับ ขับแท็กซี่ไปด้วยแล้วก็ไปฝึกงานที่สำนักทนายความด้วยเพราะว่าอยู่ๆจะเป็นทนายไม่ได้นะต้องไปทำงานไปอยู่ที่สำนักทนายความก่อนทำไปด้วยจนเรียนจบเนติบัณฑิตนะ โอ้แกฉลาดที่ผายเลยนะจบกศน.นะ แสดงว่าพื้นความรู้เรื่องสามัญนี้ไม่มีเลยอะ แล้ว จบเนติอะสุดยอดเลยแล้วก็ตั้งกลุ่มทนายอาสาคลายปัญหาชาวบ้านขึ้นมา ตอนนั้นมี Facebook แล้วอ่ะ แล้วก็ให้ประชาชนได้เข้าถึงได้รวดเร็วได้รับคำปรึกษาอย่างจริงใจโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าทนายเกิดผลก็มีปมไงว่าเอ้ยคนจนแม่งมันไม่ได้รับความยุติธรรมเว้ย เพราะงั้นเมื่อเรา มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องช่วยเหลือคนจนด้วยกันสิวะนั่นคือสิ่งที่เขาทำครับ ทนายเกิดผลนี่โด่งดังมาจากคดีหมูแฮมนะ ไฮโซขับรถหรูชนคนตาย แล้วก็บาดเจ็บแล้วก็คดีลุงเฉลียวซึ่งเป็น คนแก่ที่พิการขาขาด รับซื้อของโจร แล้วก็มีคดี คนขับมินิคูเปอร์ชนเด็กมหาวิทยาลัยเอแบค จนบาดเจ็บสาหัส นะครับคดีดังๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ไปต่อสู้เข้าข้างคนจนมาตลอดเลย จริงๆต้องเป็นฉายาทนายคนจนซะด้วยซ้ำไปทนายที่อยู่ข้างคนจนปกป้องคนจนนะครับ แล้วคือเขาน่าจะสบายไหม ลำบากแม่งมาตั้งแต่เด็กอะ ต่อสู้มาตั้งแต่เด็กอะทำนู่นทำนี่ทำนั่น คิดดูเด็กบ้านนอกแม่งมาอยู่กรุงเทพอะอยู่ตาม บ้านห้องเช่าบ้างอะไรบ้างอะ แล้วตอนนี้ก็จะสบาย มีงานมีการทำเป็นทนายชื่อดังแม่งเสือกป่วยเป็นโรคไต และเป็นโรคไตระยะสุดท้ายด้วย นะ ปรากฏว่าพอ คนรู้ข่าวว่าทนายเกิดผลเป็นโรคไตก็บริจาคเงินแล้วก็บริจาคไตให้ เพื่อจะไปเปลี่ยนถ่ายเพราะคนเป็นโรคไตระยะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่จะทำได้ก็คือต้องเปลี่ยนไตครับเปลี่ยนไตก็ต้องรอคนมาบริจาคเข้าคิวรอบางทีก็ตายโหงตายห่าก่อนที่จะถึงคิว นะแล้วก็การต้องปลูกถ่ายไตอะไรต้องมีเซลล์มีอะไรโอ้โหเยอะแยะทนายเกิดผลไม่เอาครับ ขอบคุณเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาคุ้มละใช้ชีวิตคุ้มละ ไม่อยากเป็นภาระของใครขอบคุณที่มอบไตให้และก็ขอบคุณในกุศลจิต นะ ก็ไม่รับครับไม่รับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็อายุมากแล้วไง ก็มีชีวิตอยู่อีกไม่นานหรอก นะ เพราะว่าถึงปลูกถ่ายไตเปลี่ยนไตอะไรเรียบร้อยก็ยังมีโรคประจำตัวอีกเยอะแยะมันก็คงไม่คุ้มอ่ะคนที่บริจาคไตให้นี่สุดยอดจริงๆครับ เป็นคนที่แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะบรรยายไม่ถูกจริงๆนะและการที่เป็นไตระยะสุดท้ายนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร กับการใช้ชีวิตของทนายนะครับ ก็ยังมีแนวคิดในการพัฒนาตนเอง ซึ่ง ไร้สถานะทางสังคมจนมายืนด้วยลำแข้งตัวเองจนถึงบัดนี้ก็ได้กลับไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าทนายเกิดผลก็ยังไปว่าความอยู่เปล่าก็น่าจะไปนะ เพราะก็ยังมีกำลังวังชาอยู่คือการเป็นไตระยะสุดท้ายก็ไปฟอกไตเรื่อยๆก็ไม่รู้เขาฟอกยังไงนะก็คือบางคนก็ ถ้า3 เดือนครั้งนะบางคนก็ เดือนละครั้งบางคนก็อาทิตย์ละครั้งสัปดาห์ก็บางคนฟอกไตทุกวันถ้าคนมีเงินก็ไม่เป็นไรก็ซื้อเครื่องฟอกไตไว้ที่บ้านฟอกไตถึงเวลาเขาก็เจาะอยู่รูอยู่แล้วก็ปบแล้วก็นั่งเฉยๆแม่งเป็นชั่วโมงอะชั่วโมง2 ชั่วโมงอะถ้าคนรวยไม่เป็นไรอยู่ในห้องแอร์เล่นโทรศัพท์ไปอะไรไปแต่ถ้าคนจนก็ต้องไปตามโรงพยาบาลต้องไปเข้าคิวบางที่ก็ร้อนแออัดเหมือนกันนะ ก็ยังไงก็ตามจะรวยหรือจนแม่งก็ไม่ควรจะเป็นโรคนี้นะครับผม ก็ทรมานจริงๆแล้วก็ต้องเสียเวลาฟอกไตแต่ก็เพื่อมีชีวิตอยู่ นะครับผมพอฟอกไตปุ๊บก็จะดีขึ้น นะ หายใจทั่วท้องขึ้น แล้วก็ต้องไปฟอกอีกก็ไม่รู้ถึงขั้นไหนนะครับตอนนี้ก็ยัง มีบทบาทอยู่นะครับในเพจ Facebook ของท่านนะครับทนาย เกิดผลแก้วเกิดท่านก็ยังเขียนนู่นเขียนนี่ให้ประโยชน์ กับผู้คนอยู่เสมอเสมอ นะครับผม นั่นแหละครับผม ศึกษาประวัติของทนายเกิดผมแล้วนะผมว่าผมสู้ชีวิต ก็พอสมควรนะ แต่พอมาเทียบกับทนายเกิดผลเนี่ยแม่งคนละเรื่องเลย ไม่ใช่ว่าได้ครึ่งของทนายเกิดผลนะแม่งได้เสี้ยวของทนายเกิดผลเท่านั้นเอง นะครับผม นั่นแหละครับเป็นคนที่ควรจะยกย่อง นะเป็นคนที่ทนาย ทั่วประเทศควรจะนำมาเป็นแบบอย่าง นะผมขอชื่นชมท่าน และขอเป็นกำลังใจให้ท่าน ทนายเกิดผลแก้วเกิด ครับผม คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับใครจะคิดยังไงใครจะว่ายังไงมันก็เรื่องของคนคิดคนว่านะครับผมก็ไม่สามารถที่จะไปพูดแล้วก็ให้ถูกใจคนได้ทั้งหมดนะครับใครชอบก็โอเคใครเกลียดก็ช่างหัวมันไม่ได้สนใจมึงจะเกลียดกูก็เกลียดไป กูไม่ได้รับรู้อะไรด้วยนะแต่คนที่ชื่นชมคนที่ชอบก็มี มันก็เป็นกำลังใจให้และตอนนี้ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลก ก็มีคน มาทักทายมารู้จักผมแล้วก็มาชื่นชมผมผมดีใจมากๆเลย ดีใจจริงๆนะแล้วผมก็รักในอาชีพยูทูบเบอร์ในอดีตที่ผ่านมารับราชการก็เป็นแค่ระดับหัวหน้าส่วนระดับอำเภอบ้างเป็นแค่ผู้อำนวยการอะไรบางนี้บ้างมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไปใหญ่โตนะเป็นนายกโรตารี่บ้างเป็นนายก สมาคมสื่อบ้าง เป็น นู่นนี่บ้างก็เป็นกันมาเยอะแต่ผมก็ไม่ภาคภูมิใจเท่ากับการเป็นยูทูบเบอร์เลย หลายคนก็บอกว่าไอ้พวกยูทูบเบอร์วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรก็จะด่าคนนู้นด่าคนนี้สร้างคอนเทนต์ไปเกาะกระแสคนนู้นคนนี้แล้วก็ได้เงินโอเคครับ ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า คำว่าเกาะกระแสมันก็เหมือนกับเกาะกระแสก็เราเป็นยูทูบเบอร์เราวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของสังคมไง ชื่อ ของ รายการผมก็คืออัปเดตประเทศไทยใครที่เป็นข่าวเราก็ต้องพูดถึงหรือเปล่าวะ ก็จะเกาะกระแสไม่เกาะกระแสก็ไม่รู้แหละกูก็ต้องพูดถึง <laughs> ใช่ปะ แล้วยังไงให้กูไม่พูดถึงแล้วกูจะมาทำยูทูบเบอร์ทำต้นตีนต้นมืออะไรใช่ปะ เขาไม่เป็นไรใครจะว่าอะไรก็ว่าเขาก็ช่างหัวแม่มันเอาอย่างนั้นดีกว่าผมก็ไม่ได้สนใจเขา ชีวิตนี้ก็เกิด มาเยอะแล้วมามากแล้ว อ่ะตอนนี้ก็ทำใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วทำเร็วก็มาค่อนชีวิต ปลายๆนี่ก็มาทำดีบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรตื่นมานะครับยังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่ากำไรชีวิตละเพราะชีวิตมันผ่านมาเยอะแยะ ใครจะดูด่าว่ากล่าวบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ได้ถือสาหาความอะไรนะครับผมก็ เกือบจะสำเร็จโสดาบันแล้ว <laughs> จริงๆนะครับผมอ้าวนั่นคือเรื่องที่อยากจะบอกครับวันนี้ขอบคุณ นะครับแล้วก็มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้ผมขาย290 บาทเงินมาเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้นะครับแล้วก็หมาจรจัดนะครับดูแลหมา นะดูแลแม่งทุกวันหมาจนแม่งเป็นเพื่อนกับหมาคุยกับหมารู้เรื่องแล้วแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสก็ตามอัตภาพขายหนังสือได้เยอะหน่อยก็ช่วยได้เยอะหน่อยขายได้น้อยก็ช่วยได้น้อยก็เท่านั้นเองนะครับผมก็ช่วยกันซื้อหน่อยติดต่อผมตามช่องทางกับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ Facebook นี่เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ พระนางพญาสยามครับ290 บาทเงินก็เข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าดูในช่อง YouTube ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึงนาทีแป๊บเดียวครับดูกันหน่อยนะครับหนึ่งในนั้นก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตาราคา590 บาทครับผมขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้